กระสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกมนินจาฮีโร่เซิร40นั่นเองนะก็แน่นอนว่ามันได้เวลาแล้วนะครับที่กระผมเนี่ยจะต้องมาเปิดรับเอ่อจะว่ารับได้ไปเนี่ยลุ้นรับตัวละครคลาส s อนั่นเองนะผมเนี่ยอยากได้คลาส s อมาประดับเครื่องแล้วเกินนะมาประดับไอของเรานะโอเคเริ่มรับของกันเลยนะ ผมเล่นมาแล้วทั้งหมด3วันนั่นเองนะวันนี้วันที่สามแล้วนนลเวลก็อยู่ที่24นะครับมาเดี๋ยวผมต้องการเออไอพวกคลาสเอสเนี่ยไอพวกเนี่ยไอ,ยไอคล้ายๆหลอด,แล,ลอดอลแล้วก็คล้ายๆอุกบาตแล้วก็คล้ายๆคุสตัลแล้วก็คล้ายๆเออคล้ายๆเออสัญลักษณ์อะไรของของโมเซียนนะอ,อ <c oughs> แล้วก็พวกทองพวกอะไรเนี่ย ต้องการของพวกนี้นะโ okay. อเคเลือกก่อนครับรอรอรอมันขึ้นมาอไม่ไม่ขึ้นมาเลยอ้อเอานี้อันนี้ไม่เอาโอเคได้อันเดียว What the fuck โอเคเอาแล้วครับกุผู้ม บอกเลยว่าผมต้องได้แน่นอนนะคุณทุ่สมแต่ถ้าไม่ได้ก็ลงคลิปแม่งเลยนะครับคุณทุ่สมคือเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ทําการเปิดทั้งสองครั้งแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้สักครั้งเลยนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะอืมแต่ว่าวันนี้แหละถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลงคลิปให้ดูดีกว่านะจะได้คล้ายๆกับเป็นการอัปเดตเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะโอเค ก็ไ,ได้คลาสบีคัดบีบีไปดิอืมดีอืม,อม,อมโอเคก็ถือว่าไม่เร็วนะอ่ะแล้วก็หอนอึ่งขออัปเกรดอะไรก่อนนะเอออัปเกรดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็อันนี้เหล้าสีเขียวนะ สีเขียวเนี่ยมันจะคุ้มกว่านั่นเองนะส,สีสีฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มโอเค VS เออผมลืมบอกไป VS เนี่ยถ้าเก็บถ้าเก็บได้เยอะๆเนี่ยมันจะมีของขายด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีพวกนี้ขายด้วยนั่นเองนะครับเนี่ย สมมติถ้าคุณเก็บได้เจ็ดหมื่นเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ได้ลุ้น SS แน่นอนนะคุณได้ SS แน่นอนแหละเจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นเลยนะ <c ười> คือถ้าเล่นเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยสู้สิบครั้งเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยได้สองคะแนนนะแตถ่ถ้าชนะเนี่ยได้สิบคะแนนแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอืมมันก็ไม่ค่อยช,ชนะหรอก <c ười> เอาตรงๆอะเล่นอันนี้หน่อยดีกว่านะเสียไปฟาดแบตเชนไปเลยครับ เดี๋ยวไป20โกเพื่อที่จะเล่นอันนี้นะน่าจะคุ้มนะเพราะว่าเล่นไปมันก็ได้พวกโคง้งพวกของด้วยนั่นเองนะ mm hmm. เดี๋ยวเราขึ้นไปลัวๆเลยบอกเลยว่าก่อจะเปิดก็นานหน่อยนะครับ mm hmm. คุณผู้ชมเพราะว่าผมจะชิวๆไม่มีอะไรมากมาย ไปถึง30มสิไม่ถึงว่ะเดี๋ยวเราไปให้ถึง30ดิเพื่อที่เราจะรับกล่องม่วงด้วยเอาละครับสู้ได้หรือเปล่าอโอ้โหตียังไม่เราถ,ถึงครึ่งเลยตัวเดียวของเราสู้ได้ไหมวะเนี้ยยิน้นตะโอ้ยิตะผมแรงอยู่นะแต่ว่ามันบางโคตรเลย เออืออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับเท่านี้พอนี่ไงของที่ได้มาก็มีมีดีประมาณหนึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดพวกกล่องม่วงกล่องม่วงกล่องแดงก่อนกล่องที่เราเปิดไม่ได้ว่ะเราใช้อันนี้ไปก่อนเปิดโอ้ได้ของดีมา พอดีเลยเออเออได้ชิสุนเนะมาด้วยโอเคเลยโอ้ได้อันนี้มาอันนี้มันใช้ไม่ได้วะโอเคน่าจะเป็นคนละแบบกันขายไปพวกขารองเท้าเนี่ยรองเท้าก,ากากากเนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้แล้วโอเค คลาส 4, ีหมดไปสิบอันแล้วไปใช้ดีกว่าโอเคครับมาโอเคครับนี่อูวได้ท่านี้มาแ้วเจสอง้ยี่สิบสี่เอาท่านี้ออกล้กัน i'll be the best above all the rest of me to the test and be expect nothing less you check as i'm chess what's happening next he got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from It's to blessing new focus no guessing just bold an obsession all in this possession you uh, got the retention i leave an impression into your redemption just kill no discretion your mind is a weapon Eleven eleven is time for progression all i can try to play him but you know what i okay i need all i need all i have follow the example โอเคจากนั้นเราก็ทำอะไรต่ออ่ะนี่ดีกว่ามา เ้ยรอบนี้ผมต้องได้แน่ๆต้องได้ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ <c oughs> โอเคเราไม่มีคัสต์สองตัวติดกันเลยวะโอ <c oughs> เ <c oughs> มันรีสองตัวเอาละมา

ไม่มาเลยวะ่ะแต่อันเดียวเองไม่คุ้มวะโอ้ <Okay. S 1> มาครับเปิดเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมอ,อุอ้ยชิกามารุไปต่อ <Yeah. S 1> อุ้ยเกตดีคัดดีคัดดีไปต่อเออ คาบุตโตะมาโ <c oughs> อ้ยเ <c oughs> ดเดวาลีโอ้ยังเป้าโอ้ <c oughs> นี่กูทำเพื่ออะไรเนี่ยลุ้นตั้งนานโอ้ยังยังแย่เลยโอเคครับเซฟรูปไปก่อนแล้วกันนะโอ้ ยิ่งกีกไปดิโอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวผมทำให้ฮินตาตะของผมเป็นอันนี้ดีไหมวะยังก่อนดีกว่าให้ซูบราสก่อนเออซัมุสะนี่ให้ซัมุสะเป็นหนึ่งสี่ซ่องอืมจากนั้นก็ฮินตาตะฮินตาตะผมจะจะกลายเป็นคัสบีแล้ว นีไ่งไงสีส่ดาวแล้วครับคุณผู้ชมสี่ดาวแล้วใกล้จะเป็นคัทบีแล้วอีน,นตาผมแต่ยังไรพอเราได้ตัวเก่งๆมาเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเราจะไม่เราจะผ่านด่านไม่ได้นั่นเองนะซึ่งด่านมันค่อนเยอะนะน,นี่เล่นด,านด่านยดูจะดวลกับจีระยะไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า อือโอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเคอนิดหนึ่งใช่ไหมขอดูก่อนว่านินาตะต้องใช้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออัพท่ากันแล้วกันนะเพื่อความที่นี่อัพเป็นเกรด B เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอัพเกรดอัพเกรดขอ ผมขอทำให้หนี้หน้าตาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะสิบสี่ใช่ไหมสิบสี่สิบสี่เราต้องการเท่าไหร่วะเดี๋ยวเขาดูหน่อยสี่อีกเราต้องการอีกสิบโอเคโอ้ยหนึ่ง อยากได้คัสซีหรือคัสบีอ่ะมาโอ้ยคัสบีแล้วโอเค้โหนารุตโตตกใจหมดอู้นารุตโตอ,อีกแล้วเ,เดี๋ยวผมจะลองเสียโกดูดีกว่านะคุณผู้ชมผมจะทดสอบเสียโกนะมาฮึบ โอ้ในคาลินดีเียโอ้โอ้ตึงๆอีกแล้วกูไม่ได้คัตเอสเลยครับเสียโกไปเท่าไร่เนี่ยสองร้อยกว่าไม่ได้คัดเอสครับแต่ว่าเราก็ได้โกกลับมาอยู่นะก็ถือว่าได้อยู่นะได้โกกลับมาอยู่แล้วก็พอผมใช้โกผมก็ได้หนีด้วยใช้โกไปเยอะอยู่นะ วันเนี้ยวันนี้เราใช้โกไว้ก้างเยอะนะครับคุผู้ชมโอเคอเคึ๊ืมมาข <laughs> <laughs> อ,องดีๆมาดิของดีๆของดีๆปึ๊บอืมอ,อ,อ,อีกอันมามาไม่มาวะ่ะ no แล้วของคลาสเอสไม่มาเลยนะโอเค เดี๋ยวไอดีนี้ผมจะเปิดให้หมดเลยดีกว่านะเพราะว่าอีกไอดีนึงอะ่ะผมมี900กว่าโกลแล้วมาผมจะทดสอบหาคาสเอให้ได้นะอุ้ยโอ้นี่มันออล็อกลี โอ้ใจหมดโอเคครับคุณผู้ชมมานารูโตโอ้ขออีกทีอ้อวคัตบีอีวิกิโอ้ยโอทำไมมันตึงอย่างนี้ทำไมมันแย่อย่างนี้โอ้ดูดีไม่ได้เลยอะครับโอ้ ตายตายตายปวดกบ,บาลปวดหมองเลยบัดซบจริงๆเสียไปตัหกเจร้อไ,ไม่ได้เลยเอา้าผมปิดอีกเว้ยกูโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะพัฒนานะผมขอเริ่มการพัฒน,า,นาให้กับฮินตะก่อนเลยนะ เพื่อที่อินาตะของเราจะได้เป็นคลาสบีนั่นเองนะครับตึงๆกันไป14โอเคครับคุณผู้ชมมินาตะคลาสบีครับแม่เซฟรูปไว้เอาวันนี้เหรอวะอืมอินาตะคลาสบีเหมือนมึงว่างอ่ะโอ้โหเออ ยังไม่พอยังไม่พอผมต้องอัพไปอีกนี่าตาตะของผมต้องเป็นคัดคัด B1 เลยแล้วกันนะนี่เพราะว่าผมมีอีบิกิที่16พอดีเลยไปนี่ตาตาบ1ครับม,ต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 ,บมตึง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 มโอเค เออเดีย๋ยวเราเพิ่มไปอีกแล้วกันนะเออโอเคเดีย๋ยวผมเพิ่มให้กาอระดีกว่านะกาอระผมกะก,กากเลยหกปูยห้า <25. S 1> ไม่พอว่ะไม่พอว่ะโอเคอัดอัดไปเลยนะไม่ต้องสนใจแล้วถ้าคัดบีที่มันมีนะ่ะใส่เลย กงใส่ไว้ยังอยู่แล้วนี่ไงถลุงไม้ยังครับโอเค <Okay. S 1> บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ผมถลุงไว้ยัง้งอยู่แล้วนะไปไปลุยครับดูกันว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะโอเคนี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิเอาดิครีปไป,ปดิสามร้อยไปนี่ไงติดครีปอีกดิอืโอโอ้โหเอาดิไม่ตายกูเกือบตายโอ้ยมาวันออนวันนี่ละตาอื้อม,มา, one on one. า,มาโอ้โหดามเมจมึงแรงเกินอื้อโอ้ตีสองครั้งอีกอื้ออือ มึงฮิวจริงดีจังวะอือโอ้ยโอ้สู้ไม่ได้โอเคมาซาบุสะผมโหดที่สุดแล้วนะในสามตัวเนี้ยอได้อยู่อมึงยิงวแรงนะไอเวนอืออเอาดิโอ้โห้ด้าเม็แรงแล้วเราอะออโอ้เอาดิ เอาดีชนะครับคุณผู้ชมมาดีมาดีเราถึงเมืองถัดไปแล้วนะเมืองถัดไปเดี๋ยวค่อยสู้แล้วกันนะก่อนอืกก่นก็นี่ก่อนเลยเนเร็วยิบห้าแล้วจากนั้นก็หาพวกของที่เราต้องการนะอย่างเช่นอันนี้จัดไปแล้วก็ อุ้ยเลเวลอัพครับได้โกมาอีกสองร้อยพอได้โกมาอีกสองร้อยเราก็ดูก่อนว่าโกลเรามีเท่าไหร่นะแหมกูจะจัดอย่างเดียวเลย คือที่เราต้องการเนี่ยคือเท่าไหร่นะมันคือ298อนั่นเองนะรอบสท้ายไม่ใช่อีสองไม่ได้อะไรดีๆเลยเนี่ยคือไอสองอันข้างๆเนี่ยเยังสุดท้ายมันไม่ออกเลยนะโอเคครับโอ้กูเปิดมาคัสเอสยังไม่ออกให้เห็นเลยครับกู คัทเอ็กยังไม่ออกเลยนะโอ้โหยังตึงเน,นี่ยอันเนี้ยคือผมได้เจ็ดหางมานั่นเองนะของเจ็ดหางเจ็ดหางเนี่ยเรายังมีคัท A นั้นคัท A อ้เลยเพราะงั้นเราก็เรียนทั้งคัท B ไปก่อนนั่นเองนะ Okay. I no so I can what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a jason. I don't want to place. I want to be first. Work till it hurts. Dammit, like i, uh, I am in the right mind. can take you so far. ไ่ให้กับอินัตาแล้วจ้านานะห้าเกสพิ่มเบ์เท่าไรหาร้อยเก้าสิบสีอว่าดีอยู่นะนอันนี้หกรอยกเพิ่มไปเท่าไหร่6ยห้าโอ้โหโหดโหดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงผมจะตีขึ้นแรงขึ้นแน่นอนนะขออัพเกรดก,กันแล้วกันนะ พออัปเกรดแล้วการักก็จะตีแรงขึ้นเคอ่ะเปิดอันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ไอีกรับสิบยังเยอะแล้วกูจะใช้หมดเพราะว่ามันเนี้ยอันนี้มีแปดอันเลยครับคุณผู้ชมอเอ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 อืออ โอเคเราได้สองหางกับสามหางมาด้วยนะเดี๋ยวผมขอใช้สองหางแล้วกันนะสองหางนี่สองหางสัพสักสัพสักกับกาละดาเมจร้อยห้าสิบเอาให้สัพสักอันนี้ดาเมจร้อยเท่าไรร้อยสี่แปดโอ้โอ เอฟเฟกคือ s u m summon the two tail to attack this เอออ่านไม่ออกละไออ่านไปงั้นแหละแต่ว่าเปลี่ยนไปแล้วกันมะดาเมจค่อนข้างต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไม่เป็นไรมาอยู่นี่นี่ผมลืมบอกไปผมมีท่านี้คัตบีด้วยนี่คัตบีเรียนไปครับร้อยห้าสิบอันนี้เก้าสิบสองอันนี้ร้อยสามสิบ เอาถ3าร้อยสามสิบออกกี่แบทเอาร้อยยี่ห้าออกครับนี่แล้วก็อัพเกรดสักหน่อยมาดูผมมีคลาสเอครับคุณผู้ชมมาคลาสลเอเฮ้อขอเซฟดูไปก่อนดีกว่าโอเคมาคลาสเอครับ <c oughs> โอ้โหมันคือส้อนตีนแล้วเนี่ย <c oughs> เดี๋ยนะท่าคัสเออันนี้มันเหมือนเป็นท่าเของเสือเสือที่มันเป็นไอตัวเขาวๆอ่ะลูกกระจอกของเสเสือแต่ว่าเราไม่เอาดีกว่านะเพราะว่าผมสายดาเมจโอเคมาขออัพให้แล้วกันนะอัพให้ท่าใหม่นี่แหละเอออัพขึ้นไป อขาดอีกเท่าไหร่วะ52อย่างเยอะเลยโอเครอบสุดท้ายมาโอ้โหไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมโอเคเราจะได้โกมาอีก20่อันใช่ไหมนี่เพอาะทำเสร็จเราไม่ได้ไม่ใช่โกโอะไเียอะแย่ะจังไม่ใช่โกลหลักหลาเ <c oughs> ย่จัง <c oughs> โอเค เดี๋ยวผมขอไปอัพเลเวลกันนะมาอัพเลเวลกันรัวๆไปวิธีอัพเลเวลก็นี่ไงตู้กับวงเนะี้ยที่มันได้ของดีๆเนะนี่ยนี่อ่ะวิ26แล้วแป๊บเดียวโอ้โหรวดเร็วทันใจเนี่ยอัพไป ได้คร uhm. ั้ง h ะ84เลยนะ84เลยอ่ารูกับรูดที่3หนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะรับคุณชมโอ้โหทานนี้ตีได uh oh, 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 uh, ้2อสครั้งเลยเลย โอ้มันใช้โล่ว่ะพอมันใช้โล่เนี่ยเราจะเสียการเดียวตีไปนหนึ่งครั้งเลยนะหรือว่าเป็นท่าที่ดีนะ <ik S 1> เหมือนกับท่าของเซ็ตสือที่ผมได้น่ะเ<ส>มื่อกี้แหละคล้ายๆกัน,กนแต่ว่าผมไม่ใช้นะผมสายสายดาเมจโอ้โหแพ้มาดูว่าฮี่ตาผมจะสู้ไหวหรือเปล่าเออเอเอนีอ่ไง เอ้ยเป็นไงล่ะเจ็ดถางโผลมาแล้วคือมันจะตีให้เองนะครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องทำอะไรมากแค่ยืนดูผลงาน,น่ะแหละโอเคแล้วน่าจะชนะแบบใสๆนะดูจากสภาพแล้วโอกูตายเลยอี ท่านี้เมื่อเสียเลือดเลยนะมันจะตีได้หลายครั้งแต่ว่ามันเสียเลือดถ่าปิดพนิดซากะสุดนะแต่ว่าเราก็ชนะมาแล้วนะพอชนะปุ๊บนี่เราก็ออโต้ไปเร็ยว2ิอย่างรวดเร็วครับผู้ชม จากนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้คัฟซีเนี่ยเราก็มากดอโอตโอตโออโตใส่เลยนะแต่ว่าผมเนี่ยจะไปเอาคัสบีดีกว่านั่นเองนะตาะนั้นเราจะเดินหน้าลุยเลยว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะแจกคัดเอนั่นเองนะแล้วก็ถ้าล็อกอินทุกวันเนี่ยก็จะเขาจะแจกท่าเอสด้วยนะแล้วก็แจกปูแจกอะไรเยอะแยะมากมายนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โหโอ้โหตอนนี้ผมสองตัวเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวดูดิ ก็ยังไหวอยู่อ่ะเราได้ค่าคัส์บีมาแล้วนะซึ่งถ้าบอกว่าถ้าอยากได้อีกเนี่ยก็กดออโต้นะมันจะมีสิทธิ์ลุ้นได้คัส์บีกับคัส์ซีด้วยนั่นเองนะเนี่ยกดออโต้ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ก,ก,ก็ไม่ได้ลแล้วแหละไม่มีอะไรมากมายดูดีผมได้ของมาอีกแล้วเนี่ยเก็บไม่ได้แล้วด้วยเนี่ยอันนี้ก็ดีลิทไปเพราะว่าเก็บไปแล้วนั่นเองนะอันไหนที่เก็บไปแล้วก็ดีลิทไป โอเคขอดูหน่อยว่าเหลือเท่าไหร่เหลือ97เยังเหลือเยอะอยู่นะตอนนี้เวลของผมเนี่ยคือ141นั่นเองนะเออไม่ใช่เวลยี่สถ้าเราขึ้นเลเวล30เนี่ยเราจะได้ได้อีก200โกนั่นเองนะนี่ได้อีก200โก,นะก,200โกแต่ว่าอีก3เลเวลมันค่อนข้างเยอะเลย งั้นเราก็ไปลุยกันต่อบอกเลยว่าผมมีไอเดีเก่าด้วยนะไอเดี ID เก่าของผมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นรหัสของเอ่อน้องหาสของน้องที่อยู่ใกล้บ้านนั่นเองนะคือผมมีค์ดเอสสามตัวเลยเอืมเปิดได้แล้วก็เอ่อ ตอนนี้เนี่ยผมจำจำรหัสไม่ได้แล้วนั่นเองนะมาปะทะโอโรชิมารุานั่นเองนะผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะขนาดมันตัวเดียวถ้ามันกโ็โหดมากเลยนะโอ้โหดูดิเปิดลกูกศรให้กูรัวๆเลยอือนิดเดียวอย่าอย่าอย่าท่าใหญ่อย่าท่าใหญ่อหญโอ้โหไม่ไม่ชนะว่ะ อีกรอบสู้ได้รัวๆจนกว่าอันนี้จะหมดแหละผมอะโอเคออืมไม่เข้าโอ้โหมึงเกินไปโอ้ตีไม่เข้าเลยแล้วเราจะชนะหรอวะเนี่ยดูจากสภาพแล้วไม่น่าสู้ได้นะออมันมีท่าป้องกันด้วยแล้วก็มีฮิลด้วยเยอะชิบหายเลยท่ามึงนี่ โอ้โหสู้ไม่ได้นะสู้ไม่ได้รอบนี้สู้ไม่ได้เลยซาบุสะนี่เหนือมากเลยนะมาเหนือมากตัวเราโอเคไม่เป็นไรสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมโอเคผมมีอันนี้อยู่เปิดไปเดี๋ยวขอดูซาบุสะเออนี่นี่แหละซาบุสะ ปับอู้ได้ท่าเกีย b บีมาโอ้ได้ท่าคาัทบีมาครับ130เอ่อเอาท่านี้ออกแล้วกันนะโอเคแข็งแกร่ง้นไปอีกนิดหน่อยมาโอ้โหโอ้โอคาทเอ็ดเอ็ดออกว่ะเฮ้ยโอ้ ถึงผมจะเปิดเออ่298เนี่ยถ้า SS ขึ้นเนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับคุณผู้ชมมันตกอยู่ดีนะอืมเพราะว่าเราไอ้298เนี่ยมันสุดที่คัส s นั่นเองนะถ้า SS ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้นั่นเองนะต้องไปลุ้นอันที่3นั่นเองนะถึงจะมีสิทธิ์ได้คัส SS นะครับโอเค ก็ถือว่ามาให้เราดูแบบเสียดายเล่นไปหนึ่งครั้งนั่นเองนะมีพวกคัสซีเนี่ยก็มีอยู่เยอะอยู่เนี่ยกดใช้ไปออโต้ไปให้หมดเปายี่แปดลวครับนี่ออโต้ไปออโต้ไปคัสซีเนี่ยกดไปออโต้ไปอีกออโต้ไปอีก โอ้โหหมดแล้วครับคุณผู้ชมนี่หมดแล้วครับเหมือนภารกิจเราจะสําเร็จหรือเปล่าสําเร็จใกล้เฮียละโดนหนักๆเลยอ่ะก็สําหรับคลิปนี้เนี่ยผมแค่นี้ดีกว่านะซึ่งบอกเลยว่ามันจะมีภารกิจอีกนะคือช่วงเที่ยงแล้วก็หกโมงเนี่ยเราจะได้รับไอ้นี่อีกครั้งละ50นั่นเองนะมันจะทำให้ เราเนี่ย exp ขึ้นไวขึ้นนั่นเองนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ดีกว่านะครับแบบว่ายาวๆกันไป